กำลังฟังรายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูนุกนภัสพรภูสวงค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน จากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้คุยกันไปว่า accent หรือสำเนียงในภาษาอังกฤษเนี่ยมีหลากหลายเลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับว่าคนพูดนะคะ มาจากประเทศใดหรือมาจากพื้นที่ใดในประเทศนั้นด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องความแตกต่างระหว่างสำเนียงอเมริกันนะคะ American accent and British accent หรือสำเนียง British นั่นเองค่ะ สำเนียงอเมริกันนะคะ ก็จะใช้ที่ประเทศอเมริกาเป็นหลัก แล้วก็สำเนียง British เนี่ยจะใช้ในเกาะอังกฤษเป็นหลักนะคะ จริงๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องยากอยู่นะคะ ที่จะแยกระหว่าง American accent and British accent ออกจากกันนะคะ เพราะว่าในแต่ละประเทศเนี่ยก็มี accent ย่อยๆ อยู่ในนั้นด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าผู้พูดเนี่ยมาจากพื้นที่ไหนในประเทศนะคะ อย่างเช่น American accent นะคะ ก็ไม่ได้มีแค่สำเนียงแบบเดียว เพราะว่าประเทศอเมริกาเนี่ยใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีถึง 50 รัฐเลย เพราะฉะนั้นคนที่มาจากรัฐเท็กซัสและคนที่มาจากรัฐนิวยอร์กนะคะ เป็นคนอเมริกาเหมือนกัน พูด American accent เหมือนกัน แต่ accent ที่เวลาเขาพูดอะค่ะ ก็จะออกมาไม่เหมือนกัน เหมือนกับในประเทศอังกฤษก็เหมือนกันนะคะ สำเนียงของคนในแต่ละพื้นที่นะคะ จากลอนดอน แมนเชสเตอร์ หรือจากเมืองลิเวอร์พูล เวลาการพูดเนี่ย สำเนียงเขาก็จะไม่เหมือนกัน วันนี้ค่ะเราก็เลยจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างของสำเนียง British accent and American accent โดยภาพรวมนะคะ สิ่งที่มันสังเกตได้ชัดเจน เวลาที่เราฟังทั้งสองสำเนียง อย่างแรกที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือการออกเสียง r sound นะคะ ตัว r นะคะ ฝั่งอเมริกาเนี่ยจะออกเสียงตัว r ที่อยู่ในคำปกติเลยนะคะ แต่ฝั่งอังกฤษเนี่ยจะออกเสียงตัว r ก็ต่อเมื่อ r เนี่ยเป็นตัวอักษรตัวแรกของคำคำนั้นนะคะ ถ้าอยู่ข้างหลังหรือว่าอยู่ในคำเนี่ยจะไม่ค่อยออกเสียงเท่าไหร่ อย่างเช่นคำว่า car นะคะ ที่แปลว่ารถ C A R car ถ้าเป็นฝั่งอังกฤษเนี่ยจะออกเสียงว่า car a car ไปเลยนะคะ แต่ฝั่งอเมริกันเนี่ยจะมีเสียงตัว r เสียง r อยู่ข้างหลังด้วย ตัว r เนี่ยจะม้วนลิ้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ในเสียงท้ายของคำ อีกคำหนึ่งค่ะ อย่างเช่นคำว่า bear นะคะ ที่แปลว่าหมีนะคะ B E A R ฝั่งอังกฤษเนี่ยจะไม่ออกเสียงตัว r ข้างหลังเลยนะคะ จะเป็น bear bear a bear หมีหนึ่งตัวนะคะ แต่ฝั่งอเมริกาเนี่ยอย่าลืมตัว r ด้วยนะคะ bear Bear a bear เห็นไหมคะว่าเสียงข้างหลังเนี่ยมีเสียงตัว R ด้วย อีกคำหนึ่งค่ะ ตัว R เนี่ยไม่ได้อยู่ข้างหลังสุดนะคะ อยู่ข้างในคำนะคะ ก็คือคำว่า start นะคะ S T A R T start ถ้าเป็นฝั่งอังกฤษเนี่ยตัว R ไม่ออกเสียงค่ะ ก็คือ start start แต่ถ้าเป็นฝั่งอเมริกา จะออกเสียงตัว R ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอยู่ในคำก็ตาม start start เห็นไหมคะ แค่เสียงตัว R เนี่ยก็ต่างกันแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีความแตกต่างเรื่องการสะกดคำ spelling คำศัพท์นะคะ vocabulary แล้วก็หลักไวยากรณ์ด้วยค่ะ เรื่องของแกมมาก็ต่างกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่การสะกดคำกันเลยค่ะ spelling ระหว่างอเมริกันแล้วก็ British นะคะ มีความแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะหลายคำเลยนะคะ ยกตัวอย่างคำที่เจอได้บ่อยๆนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า color นะคะ ที่แปลว่าสีนะคะ ฝั่งอเมริกันเนี่ยจะสะกดว่า C O L O R แต่ฝั่ง British นะคะ จะมีตัว U เพิ่มขึ้นมาค่ะ จะสะกดว่า C O L O U R มีตัว U เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะ อเมริกันจะออกเสียง color British จะออกเสียง color ไม่มีตัว R ข้างหลังอีกแล้วนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะที่คล้ายๆกันนะคะ ฝั่งอเมริกันไม่มีตัว U ฝั่ง British มีตัว U นะคะ ก็คือคำว่า behavior นะคะ B E H A V I O R อันนี้ฝั่งอเมริกันนะคะ ฝั่ง British เพิ่มตัว U ขึ้นมาค่ะ B E H A V I O U R ฝั่งอเมริกันออกเสียงว่า behavior behavior ฝั่ง British นะคะ behavior behavior ไม่ค่อยมีตัว R ข้างหลังเท่าไหร่นะคะ คำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ แปลว่า โรงหนังหรือโรงละครนะคะ theater theater ฝั่งอเมริกันเนี่ยจะลงท้ายด้วยเสียง er นะคะ จะลงท้ายด้วย er แต่ฝั่ง British เนี่ยออกเสียงลงท้ายด้วย er เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะสะกดด้วย re นะคะ T H E A T E R T E R จะเป็นของอเมริกานะคะ แต่ถ้าเป็น T H E A T R E จะเป็นของ British accent American English นะคะ จะออกเสียงคำนี้ว่า theater theater แต่ถ้าเป็น British นะคะ จะออกเสียงว่า theatre theater อีกหนึ่งคำค่ะที่ลงท้ายด้วย er เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสะกดไม่เหมือนกัน ฝั่งอเมริกันสะกดว่า meter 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 แต่ฝั่ง British สะกดว่า metre ออกเสียงว่า meter meter แปลว่าเมตรนะคะ ก็คือหน่วยวัดความยาวนั่นเอง เป็นเมตรนะคะ อเมริกัน meter British meter อีกคำหนึ่งค่ะ ฝั่งอเมริกันเนี่ยจะใช้ตัว Z สะกดนะคะ ฝั่ง British จะใช้ตัว S เป็นตัวสะกดนะคะคำว่า analyze A N A L Y Z E ฝั่งอเมริกันนะคะ ถ้าเป็นฝั่งของ British จะใช้ตัว S เป็นตัวสะกดนะคะ A N A L Y S E analyze analyze คำนี้ออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสะกดไม่เหมือนกัน อีกคำหนึ่งที่ใช้ตัว Z กับตัว S นะคะ ฝั่งอเมริกันสะกดว่า O R G A N I Z E organized organized แต่ British นะคะ จะสะกดว่า O R G A N I S E organize organize แปลว่าการจัดการนั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะที่หลายๆ คนอาจจะเห็นบ่อยๆนะคะ แล้วก็งงว่าตกลงมันเขียนยังไงกันแน่นะคะ จริงๆแล้วสะกดได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ American English หรือ British English นั่นเองคำว่าโปรแกรมค่ะ P R O G R A M program อันนี้จะเป็นของอเมริกันนะคะ ถ้าเป็นของ British เนี่ยจะมีตัว ME เพิ่มขึ้นมานะคะ P R O G R A M M E มี M 2 ตัวนะคะ program คำสุดท้ายค่ะ คำที่สะกดไม่เหมือนกันนะคะคำว่า tire ที่แปลว่าล้อรถยนต์นะคะ ฝั่งอเมริกันเนี่ยจะใช้ตัว I เป็นตัวสะกดนะคะ สะกดว่า T I R E tire tire แต่ฝั่ง British ค่ะจะใช้ตัว Y ค่ะ เป็นตัวสะกด T Y R E tire tire แปลว่าล้อรถยนต์เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางคำค่ะ การ stress เสียงนะคะ การเน้นเสียงของคำเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ยกตัวอย่างคำนี้ความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาที่ใช้เนี่ยเน้นเสียงคนละพยางค์นะคะสำหรับ British accent นะคะ จะเน้นที่พยางค์แรกนะคะ ออกเสียงว่า adult Adult ก็คือผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ แต่อเมริกันนะคะจะออกเสียง adult adult เน้นที่พยางค์ที่2นะคะ ความหมายไม่เปลี่ยนค่ะ แต่เน้นคนละพยางค์กัน อีกหนึ่งคำค่ะที่เน้นไม่เหมือนกันนะคะคำว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ weekend ใช่ไหมคะ ฝั่ง British เนี่ยจะเน้นที่พยางค์ที่2ค่ะ weekend weekend แต่ฝั่งอเมริกันจะเน้นที่พยางค์แรกค่ะ ออกเสียงว่า weekend weekend ความหมายไม่เปลี่ยนเหมือนกันค่ะ แต่เน้นคนละพยางค์ อีกเสียงหนึ่งนะคะที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะสำหรับระหว่างอเมริกันแล้วก็ British นะคะ ก็คือเสียงตัว T ค่ะ เสียงตัว T ของ British accent เนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะคะ เวลาพูดใช่ไหมคะ แต่ฝั่งอเมริกันเนี่ยเวลาที่ตัว T นะคะอยู่ตรงกลางคำตัว T เนี่ยจะถูกกล่อนเสียงบ้าง หรือเปลี่ยนเป็นเสียงตัว d ตัว d นะคะ ตัวอย่างก็เช่นคำว่าน้ำใช่ไหมคะ water water ฝั่ง British เนี่ยจะออกเสียงตัว T ชัดเจนเลย แต่ฝั่งอเมริกันนะคะจะออกเสียงว่า water water ตัว T กลายเป็นตัว D แทนนะคะ water อีกเสียงหนึ่งค่ะ ที่ถูกกล่อนไปเหมือนกันก็คือคำว่าภูเขาค่ะ ฝั่ง British เนี่ยออกเสียงตัว T ชัดเจน mountain mountain แต่ฝั่งอเมริกันค่ะเสียงตัว T ถูกกล่อนออกไปค่ะ กลายเป็น mountain mountain ไม่มีตัว T เลยนะคะ หายไปเลย กลายเป็น mountain มาดูฝั่งคำศัพท์กันบ้างนะคะคำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกันค่ะ แต่ว่า British กับอเมริกันเนี่ยใช้แตกต่างกันมากเลยนะคะ เวลาที่คนอเมริกาไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยก็จะสับสนหรือคนอังกฤษไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็มีความสับสนเหมือนกันนะคะ ยิ่งคนไทยนะคะเราเนี่ยได้รับคำศัพท์ทั้งสองแบบเลยทั้ง British แล้วก็อเมริกันใช่ไหมคะ บางทีก็งงว่าตกลงว่าเราจะต้องใช้คำแบบไหนกันแน่ใช่ไหมคะ มาดูกันเลยค่ะคำแรก อเมริกันใช้คำว่า apartment แต่ British ใช้คำว่า flat flat F L A T นะคะ flat ความหมายคือสิ่งเดียวกันเลยค่ะ ก็คือห้องที่เราเช่าอยู่อาศัยนั่นเองคำต่อไปค่ะคำว่ามหาวิทยาลัยนะคะ คนอเมริกันเรียกมหาวิทยาลัยว่า college college ถ้าสำหรับคนไทย college จะแปลว่าวิทยาลัยใช่ไหมคะ แต่คนอเมริกันเนี่ย ถ้าไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย จะบอกว่า I'm going to college คนอังกฤษค่ะ ใช้คำว่า university เหมือนคนไทยเลย university จะมีสแลงเล็กๆนะคะ ที่วัยรุ่นชอบใช้กันก็คือ I'm going to uni uni ก็คือมหาวิทยาลัยนั่นเอง คำต่อไปค่ะ lift นะคะ lift ที่เราเอาไว้ใช้ขึ้นลงตึกเนี่ยแหละค่ะ ฝั่งอเมริกันเนี่ยจะเรียกว่า elevator elevator E L E V A T O R elevator แต่ฝั่ง British เนี่ยออกเสียงว่า lift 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 เหมือนที่คนไทยใช้เลยนะคะ มาถึงคำต่อไปค่ะ วันหยุดค่ะ วันหยุดยาวๆที่เราไปเที่ยว holiday กันนะคะ ฝั่งอเมริกันเนี่ยเรียกว่า vacation vacation ฝั่ง British จะเรียกว่า holiday holiday คำต่อไปค่ะ คำนี้ค่อนข้างสับสนเหมือนกันนะคะ เวลาที่ได้ยิน ก็คือมันฝรั่งทอดกรอบค่ะ มันฝรั่งทอดกรอบที่เป็นแผ่นบางๆนะคะ ฝั่งอเมริกันเนี่ยจะเรียกว่า chips chips C H I P S นะคะ chips แต่ฝั่งอังกฤษจะเรียกว่า crisps crisps C R I S P แล้วก็ S ด้วยนะคะ อีกหนึ่งคำค่ะที่สับสนกันมากๆเลยก็คือ French fry ค่ะ มันฝรั่งทอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นแท่งๆ ใช่ไหมคะ French fry บ้านเราเรียก French fry เหมือนกัน อเมริกาก็เรียก French fry เหมือนกันค่ะ หรือว่า fries เฉยๆ fries or French fries F R I E S เลยนะคะ fries แต่ฝั่งอังกฤษเนี่ยจะเรียก chips chips คำต่อไปค่ะ ถ้าบอกว่าเราจะไปดูหนังที่โรงหนังเนี่ย อเมริกันจะพูดว่า I'm going to the movies I'm going to the movies แต่ฝั่งอังกฤษค่ะจะพูดว่า I'm going to the cinema I'm going to the cinema น้ำอัดลมค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่ต่างกันเหมือนกัน ฝั่งอเมริกาเนี่ยจะมีคำเรียกน้ำอัดลมหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น soda pop coke หรือพูดว่า soft drink soft drink ก็คือน้ำอัดลมนั่นเอง แต่ฝั่งอังกฤษเนี่ยจะเรียก soft drink ว่า fizzy drink fizzy drink F I Z Z Y นะคะ fizzy ก็คือเหมือนแบบมี bubble มีฟองขึ้นมานะคะ fizzy คำต่อไปค่ะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบฝั่งอเมริกันเรียกว่า sneakers sneakers ฝั่งอังกฤษเรียกว่า trainers trainers อันนี้เป็นเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ เสื้อแขนยาวค่ะ เสื้อแขนยาวฝั่งอเมริกา เรียกว่า sweater sweater แต่ถ้าเป็นฝั่งอังกฤษนะคะ จะเรียกว่า jumper jumper กล่องใส่จดหมายค่ะ ฝั่งอังกฤษนะคะ เรียกว่า post box post box ฝั่งอเมริกาเรียกว่า mail box Mailbox post กับ mail นะคะ plaster ปิดแผลค่ะ plaster ที่เอาไว้ปิดแผลนะคะ ฝั่งอังกฤษจะเรียกว่า plaster plaster แต่อเมริกาจะเรียกว่า band-aid band-aid B A N D แล้วก็ A I D นะคะ band-aid ร้านขายยาค่ะ ที่อังกฤษจะเรียกว่า chemist chemist C H E M I S T แล้วก็ apostrophe s นะคะ chemist แต่ฝั่งอเมริกาเนี่ยจะเรียกร้านขายยาว่า drugstore drugstore ฟุตบอลค่ะ ภาษาไทยก็เรียกว่าฟุตบอลใช่ไหมคะ ที่อังกฤษก็เรียกว่าฟุตบอลเหมือนกันค่ะ football football แต่ที่อเมริกาค่ะ ถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ย จะเป็นหมายถึงอเมริกันฟุตบอลนะคะ ที่เขาวิ่งกอดลูกกันนะคะ แต่ถ้าเป็นฟุตบอลในอเมริกาจะเรียกว่า soccer soccer S O C C E R นะคะ soccer คำสุดท้ายค่ะ คำศัพท์ที่ใช้แตกต่างกันนะคะ ก็คือคำว่าคุกกี้ค่ะ คุกกี้ในอเมริกาเนี่ยจะเรียกว่าคุกกี้เหมือนกัน cookie cookie แต่ถ้าเป็นในอังกฤษเนี่ยจะเรียกคุกกี้ว่า biscuit biscuit ต่อไปค่ะ มาดูความแตกต่างกันเรื่องของไวยากรณ์หรือ grammar กันบ้างนะคะ นอกจากคำศัพท์ไม่เหมือนกันแล้วออกเสียงไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย บางครั้ง grammar ที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ การใช้ past simple แล้วก็ past perfect tense. Americans tend to use past simple tense when describing something that has happened recently, while people in the UK are more likely to use the present perfect tense. ก็คือคนอเมริกานะคะ จะใช้ past simple tense ที่เป็นอดีตปกติเลยนะคะ อธิบายในสิ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้น แต่คนในอังกฤษเนี่ยค่ะ จะใช้ present perfect tense อธิบายสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมากกว่า มาดูกันนะคะว่าต่างกันยังไง ถ้าสมมุติว่าเพิ่งทานข้าวไปแล้วทานเยอะมากเกินไปนะคะ ฝั่งอเมริกันจะพูดว่า I ate too much. I ate too much. แต่ถ้าเป็นฝั่ง British นะคะ จะใช้ present perfect tense ก็คือ I've eaten too much. I've eaten too much. ฉันกินเยอะเกินไป ถ้าเพิ่งไปที่ร้านขายของนะคะ ฝั่งอเมริกันจะพูดว่า I went to the store. I went to the store. ถ้าเป็นฝั่ง British จะพูดว่า I've been to the shop. I've been to the shop. อีกหนึ่งประโยคนะคะ ที่ไม่เหมือนกันก็คือ ถ้าสมมุติว่าจะถามเพื่อนว่าได้หนังสือพิมพ์มาหรือยัง ได้หนังสือพิมพ์มาหรือเปล่านะคะ ทางอเมริกันจะพูดว่า Did you get the newspaper? Did you get the newspaper? แต่ถ้าเป็น British English นะคะ จะพูดว่า Have you got the newspaper? Have you got the newspaper? อีกหนึ่งความแตกต่างนะคะ ก็คือการใช้ past participle of get หรือกริยาช่อง 3 ของคำว่า get get นั่นเองค่ะ ฝั่งอเมริกันเนี่ย กริยาช่อง 3 ของคำว่า get นะคะ จะใช้คำว่า gotten gotten G O T T E N gotten หรือว่า gotten นะคะ ถ้าตัว t ถูกกล่อนเสียงไป ก็คือ get got gotten ของฝั่งอเมริกานะคะ แต่ฝั่ง British เนี่ย จะใช้ got เหมือนช่องที่ 2 เลยค่ะ ของฝั่ง British จะเป็น get got got G O T got เหมือนช่องที่ 2 เลย For example ถ้าเป็น American English นะคะ I haven't gotten any news about him. I haven't gotten any news about him. อันนี้คือฝั่งอเมริกานะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่ง British จะออกเสียงว่า I've not got any news about him. I've not got any news about him. ใช้ got เลยนะคะ ไม่มี gotten แล้วก็นอกจากคำว่า got นะคะ past participle เนี่ย หรือกริยาช่อง 3 ของอีกหลาย ๆ คำเลยที่สะกดไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคำว่า leap dream burn หรือว่า learn นะคะ ถ้าฝั่งอเมริกาเนี่ย จะใช้เติม ed เข้าไปเลยนะคะ แต่ถ้าฝั่ง British เนี่ย จะเติมตัว t แทนตัว ed แทนนะคะ อย่างเช่นคำว่า leap ใช่ไหมคะ ฝั่งอเมริกันเนี่ยจะสะกดว่า L E A P E D leaped leaped แต่ถ้าเป็นฝั่ง British นะคะ จะสะกดด้วยตัว T ค่ะ L E A P T leapt leapt เหมือนกันกับคำว่า dream burn แล้วก็ learn เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า learn นะคะ ที่แปลว่าเรียนรู้ใช่ไหมคะ L E A R N E D E D เป็นฝั่งของอเมริกันนะคะ อ่านว่า learned learned แต่ถ้าเป็นฝั่ง British นะคะ จะใช้ตัว T แทน ก็กลายเป็น L E A R N T learnt learnt อีกหนึ่งความแตกต่างของ grammar ระหว่าง American English แล้วก็ British English นะคะ ก็คือ collective nouns ค่ะ collective nouns ก็คือการคำนามรวม รวมกลุ่มก้อนของผู้คนนะคะ อย่างเช่น คณะกรรมการ รัฐบาล ทีม หรือว่าแบนด์นะคะ ที่มีหลายๆ คนอยู่ในนั้นนะคะ In British English, a collective noun like committee, Government, team, or band can be either singular or plural, but more often it's plural, emphasizing the members of the group. ก็คือใน British English นะคะ ภาษาอังกฤษแบบ British เนี่ยคำนามรวมที่คำเป็นกลุ่มก้อนนะคะ จะสามารถใช้ได้ทั้งเป็นเอกพจน์แล้วก็พหูพจน์เลย แต่หลายๆ ครั้งเนี่ยจะใช้เป็นพหูพจน์โดยที่เน้นสมาชิกของกลุ่มว่ามีหลายคนนั่นเอง แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ฝั่งอเมริกานะคะ จะใช้ collective nouns เป็น singular ตลอดเลย หรือเป็นเอกพจน์ตลอดเลย Collective nouns in the United States, by comparison, are always singular, emphasizing the group as one whole entity. คำนามรวมนะคะในฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะใช้เป็นเอกพจน์เสมอเลย มาดูตัวอย่างกันนะคะ The government is doing everything it can during this crisis. The government is doing everything it can during this crisis. แต่ถ้าเป็นฝั่ง British จะพูดว่า The government are doing everything they can during this crisis. The government are doing everything they can during this crisis. ก็คือ British เนี่ยจะใช้เป็นพหูพจน์มีหลายคนใช่ไหมคะ แต่อเมริกันเนี่ยจะใช้เป็นเอกพจน์มีอันเดียว อีกหนึ่งประโยคค่ะ My team is winning. ทายสิคะว่าเป็นฝั่งไหน ฝั่งอเมริกันนั่นเองค่ะ My team is winning. ถ้าเป็นฝั่ง British จะเป็น My team are winning. My team are winning. เอาละค่ะ และนั่นก็เป็นความแตกต่างโดยรวมของสำเนียงอเมริกันและสำเนียงอังกฤษนะคะ มาจนถึงตอนนี้หลายคนอาจจะกังวลว่าอ้าวแล้วสรุปแล้วเราควรจะเลือกใช้สำเนียงไหนดีใช่ไหมคะ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับที่โรงเรียนของเราอะค่ะ สอนแบบไหน เพราะว่าโรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งโรงเรียนที่สอนแบบ American English แล้วก็โรงเรียนที่สอนแบบ British English สำหรับบางคนที่มีคลังคำศัพท์แบบอเมริกันแล้วก็แบบอังกฤษนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เวลาตอนใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยค่ะ เวลาทำข้อสอบการเขียนนะคะ อย่างเช่นการเขียน essay นะคะ เราต้องควรเลือกใช้แบบใดแบบหนึ่ง ถ้าใช้ British English ก็ใช้ British English ทั้งหมดเลย ถ้าใช้ American English ก็ใช้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้เลือกใช้แบบใดแบบหนึ่ง ให้สอดคล้องกันทั้งหมด ทั้งการใช้คำศัพท์ การสะกดคำ แล้วก็แกมมาด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นการสื่อสารโดยทั่วไป คนไทยเราเนี่ยค่ะ ได้รับคำศัพท์จากอเมริกัน แล้วก็จากอังกฤษมาทั้งสองแบบเลยใช่ไหมคะ ใช้ ทั้งทับศัพท์แล้วก็ใช้เป็นภาษาไทยไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป ถ้าหากคุณผู้ฟังเนี่ยพยายามที่จะพูดแล้วคนฟังเขาเข้าใจ แค่นี้ก็บรรลุเป้าหมายของการสื่อสารแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นฝึกแล้วรู้ความแตกต่างแล้ว ใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ And that's it for today's episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา 7:30 นและฟังซ้ำได้อีกครั้งเวลา 6 โมงเย็นค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำหรือฟังย้อนหลังทุกๆ episode นะคะ เข้าไปฟังกันได้ที่ moeradiothai.net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูนุกนภัสพรภูสวง รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชี